โอเคครับผมเรามารีวิวกันนะครับกับชุดงานสร้างของทางร้านทองดีท่อไอเสียนะครับตัวนี้เป็นการสร้างชุดสลิปออนขนาดสามนิ้วนะครับพร้อมแคปซูลนะครับแล้วในส่วนของปลายท่อก็เป็นสูตรไส้รีดเกลียวนะครับผม ออกจากทางร้านทองดีท่อไอเสียนะครับก็จะเป็นสูตรไส้รีดเกลียวทุกครั้งนะครับแต่เกลียวที่เรารีดให้นะครับก็ขึ้นอยู่กับซีซีของรถเป็นหลักนะครับ สูตรตัวนี้นะครับน้องๆต้องการให้เป็นเสียงใหญ่นะครับเสียงเบอร์ใหญ่ดุๆนะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับว่าเสียงดุ ขนาดไหนนะครับผมโอเคครับ รอบเดินเบานะครับเสียงก็จะโน้มๆนะครับสไตล์ดุๆนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันใกล้ๆนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมเปิดรอบสูงให้ฟัง โอเคนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจที่จะต้องการงานสร้างนะครับตามสไตล์ของตัวเองนะครับก็สามารถสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้นะครับตามที่อยู่เพจของทางร้านได้เลยนะครับก็เป็นเพจของทองดีบิ๊กไบค์นะครับทักกันเข้ามาได้เลยนะครับผม โอเคครับขอบคุณครับ